8 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ วันนี้นะครับกับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนักราช วันนี้เราจะมาพยากรณ์นะครับถึงดวงเกณฑ์ทั้ง 12 ราศี นะครับ ว่าดวงเกณฑ์ 12 ราศีนะครับจะเป็นเช่นไร จะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับจะมีใคร ดวงดี จะมีใคร โชคดีจะมีใครที่จะ โยกย้ายงานเปลี่ยนงานกันบ้าง นะครับ12 ราศีนี้นะครับจะตรงกับใครบ้าง นะ เรา มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับกับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์นะครับขณะนี้นะครับเรา ได้ใช้ไพ่ นะครับวิชาของเจ้าปู่คือ วิชาไพ่กายะอนันต์นะครับเป็นศาสตร์แห่งองค์บรมครูพญาศรีอนันตนาคราชนั่นเอง ครับ เอาละครับในตอนนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์นะครับถึงดวงเกณฑ์กัน เราจะเริ่มที่ ราศีแรกกันเลยนะครับราศีแรกเป็นราศีเมษ วันนี้ครับ ชาวราศีเมษขึ้นมาเป็นนาคทำลายเมือง บ่งบอกถึงการพังพินาศ บ่งบอกถึงการวอดวาย บ่งบอกถึงหลายสิ่งหลายอย่าง กำลังจะพังพินาศลงไป ครับ บ่งบอกถึงแบบนี้ครับ นาคทำลายเมืองเนี่ย นะครับ ไม่ว่าวันนี้ชาวราศีเมษ จะ ทำสิ่งใดก็ตาม ควร ระมัดระวัง นะครับการผิดใจการเข้าใจผิด หรือ การ ถูกหักหลังหลอกลวง จนทำให้ ชีวิต ต้องพังพินาศลงไปนั่นเอง นะครับ ในตอนนี้นะครับชาวราศีเมษนะ สิ่งที่ต้อง ระมัดระวังเลยคือคำพูด นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังให้มากๆคือคำพูด นะครับมันจะส่งผลทำให้ชาวราศีเมษในวันนี้ มีดวงเกณฑ์ที่ ต้องแตกหัก นะครับยังไงก็ไปลอง วิเคราะห์ดูและ เป็นไกด์ไลน์ชีวิตได้เอาใจช่วยชาวราศีเมษครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภครับขึ้นมาเป็นนาคจากถิ่นฐาน คำว่านาคจากถิ่นฐาน บ่งบอกได้แบบนี้ครับ บ่งบอกถึง การเดินทางไกล นะครับการไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ครับ ชาวราศีพฤษภครับในวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ครับ ไม่ว่าจะทำอะไรทำสิ่งใดก็ตามในวันนี้มีสติ และมั่นคงมั่นใจกับสิ่งที่เราจะก้าวเดิน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม สู้อดทน และ ไม่ต้องกลัว จะย้ายไปไหนเดินทางไปไหนเดินทางไปด้วยสติเดินทางไปด้วยปัญญาชาวราศีพฤษภขอให้โชคดีนะครับ ครับต่อไปครับเป็นชาวราศีเมถุน ครับชาวราศีเมถุนครับขึ้นมาเป็นนาคมเหสี คำว่านาคมเหสีนะครับบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ นะครับบ่งบอกถึงการงานการเงินกำลังจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนนะในวันนี้นะ เกณฑ์ชะตากรรมดีมากๆเลยนะครับส่งผลไปในทิศทางที่ดีกราฟชีวิตกำลังพุ่งสูงขึ้น กำลังดีขึ้นในวันนี้ สำหรับชาวราศีเมถุนนะถือว่าวันนี้ครูบาอาจารย์พยากรณ์เป็นนาคมเหสีถือว่าไพ่ใบนี้ดีมากๆเอาใจช่วยขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีครับ นะครับในตอนนี้นะครับผม อาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช วันนี้ผมมาพยากรณ์โดยใช้ศาสตร์ แห่งเจ้าปู่คือไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้ง12ราศี ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงดูดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อ กายะอนันต์ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ครับต่อไปครับเป็นชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎครับขึ้นมาเป็นนาคตั้งท้อง คำว่านาคตั้งท้องบ่งบอกถึงการรอคอย บ่งบอกถึงการเฝ้ารอ นะครับการรอคอยการเฝ้ารอ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในวันนี้นะครับเกณฑ์ดวงชะตากรรมนะครับ เวลาที่เราตั้งความหวังอยากจะสำเร็จอยากจะได้สิ่งใดก็ตามในวันนี้ยังคงต้องเฝ้ารอและอดทน นะครับเมื่อเฝ้ารอและอดทนโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงมากสำหรับชาวราศีกรกฎเอาใจช่วยนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ครับขึ้นมาเป็นนาคถูกมนต์สะกดคำว่าถูกมนต์สะกดเปรียบเสมือนการเชื่อมมือการถูกหลอกการอยู่ใต้อาณาการทำให้ลุ่มหลง สำหรับชาวราศีสิงห์ในวันนี้นะครับคุณมีเกณฑ์ กำลังจะถูกหลอกลวงหลอกให้ลงทุนหลอกให้รักหลอกให้ตายใจ นะครับชาวราศีสิงห์วันนี้คุณจะต้องตั้งสติไม่ว่าใครพูดอะไรยังไงกับคุณก็ตาม ตั้งสติเอาไว้ ตั้งสติเอาไว้ อย่าตกเป็นเหยื่อของใครเป็นอันขาดตั้งสติเอาไว้ดีและ คุณกำลังจะโชคดี เอาใจช่วยชาวราศีสิงห์นะครับ เพราะทุกวันนี้ทำอะไรก็ต้องใช้สตินะครับมีสติมากๆนะครับต่อไปครับเป็นชาวราศีกันครับ ชาวราศีกันครับขึ้นมาแล้วเป็นนาคแปลงกายเป็นกระรอกเผือก คำว่านาคแปลงกายเป็นกระรอกเผือกบ่งบอกว่าชาวราศีกันในวันนี้คุณกำลังมีเกณฑ์ดวงชะตากรรมที่กำลังจะเปลี่ยนไป กำลังจะหมุนไปกำลังจะเวียนเปลี่ยนไป ไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีกันกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีงามรับสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น กำลังจะ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนเอาใจช่วยชาวราศีกันนะครับ นะครับในตอนนี้นะครับ ผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชได้ใช้วิชาหลักของเจ้าปู่พญาศรีอนันตนาคราชถ่ายทอดมาเป็นไพ่กายะอนันต์ กำลังใช้ศาสตร์นี้ดูดวงให้กับทุกท่าน ทั้ง12ราศีท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงดูดวงสามารถติดต่อ เรามาได้เลยนะครับกายะอนันต์ทุกช่องทาง ครับต่อไปครับเป็นชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุลขึ้นมาเป็นนาคโหราจารย์หรือว่านักพยากรณ์คำว่าโหราจารย์หรือนักพยากรณ์คือนักคิดวิเคราะห์ นะครับนักคิดวิเคราะห์นักคำนวณ บ่งบอกว่าชาวราศีตุลครับวันนี้นะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีจากการคำนวณจากการวางแผน จากสิ่งที่คุณวางแผนมาตั้งแต่ อดีต ปัจจุบันนี้กำลังส่งผลไปในทิศทางที่ดีนั่นเอง ชาวราศีตุลกำลังจะโชคดีกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีจากการวางแผนครั้งอดีต วันนี้เอาใจช่วยชาวราศีตุลขอให้โชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกครับขึ้นมาเป็นนาคบูชาพระ คำว่านาคบูชาพระเปรียบเสมือนกับ การสักการะบูชาความเชื่อความรัก นะครับ ความมั่นคงในจิตใจ วันนี้ชาวราศีพิจิกครับ คุณนะครับ เป็นคนที่มั่นคงเป็นคนที่ มีความเชื่อนะครับเทิดทูนเชิดชู ไม่ว่าคุณเชื่อสิ่งใดก็ตามไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนจิตใจของคุณได้นั่นเอง ชาวราศีพิจิกในวันนี้ครูบาอาจารย์พยากรณ์ว่าคุณ เป็นผู้ที่หนักแน่น นะครับเป็นผู้ที่หนักแน่นเป็นผู้ที่ยึดมั่น ในศรัทธาที่ตนเองมี ยังไงวันนี้เอาใจช่วยชาวราศีพิจิกนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีธนู เอาราชาราศีธนูครับขึ้นมาเป็นนาคคู่บุญบารมี นาคคู่บุญบารมีเปรียบเสมือนกับคู่ของคนรัก วันนี้ชาวราศีธนูครับคุณเด่นเรื่องความรักเรื่องคู่ครองไม่ว่าจะทำอะไรในวันนี้นะคนโสดกำลังจะสละโสดกำลังจะมีคู่ครองคนที่มีคู่อยู่แล้วเมื่อเกิดเรื่องกินแหนงแข็งใจกินแหนงแข็งใจนะครับจะเลิกลาหย่าร้างจะกลับมาคืนดี นะครับชาวราศีธนูวันนี้คุณกำลังได้รับความโชคดีนั่นเองเอาใจช่วยชาวราศีธนูครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราชวันนี้ผมใช้ศาสตร์ไพ่เจ้าปู่ พญาศรีอนันตนาคราชคือไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้ง12ราศีท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงกับผมสามารถติดต่อที่กายะอนันต์ทุกช่องทางนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมังกร นะครับชาวราศีมังกรขึ้นมาเป็นนาคสวรรค์ หรือว่านาคฟ้า บ่งบอกถึงชาวราศีมังกรในวันนี้นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะจะมีคน เชื่อศรัทธาจะบอกต่อติดต่อ หน้าที่การงาน นะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะมีคนเชื่อใจ ชาวราศีมังกรเป็นพิเศษในวันนี้จะทำให้การติดต่อทุกอย่างสำเร็จไป ได้ด้วยดีเกิดความราบรื่นนั่นเองนะครับยังไงเอาใจช่วยชาวราศีมังกรครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกุมนะครับ ชาวราศีกุมในวันนี้ขึ้นมาเป็นนาคไฟโทสะ หรือนาคโกรธนั่นเอง คำว่านาคไฟโทสะเปรียบเสมือนกับวันนี้ครับ ชาวราศีกุมจะมีเรื่องทำให้กัดกลุ้มกุ้มใจ นะครับทำให้ร้อนอกร้อนใจทำอะไรก็ตามนะครับทำอะไรก็ตามจะร้อนอกร้อนใจนะ จะ เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนไฟรนก้น รีบร้อนนะครับ ส่งผลทำให้เกิดความวิตกความกังวลในวันนี้ด้วย นะครับชาวราศีกุมนะ วันนี้ใจเย็นๆนะครับอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เอาใจช่วยชาวราศีกุมขอโชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีน ชาวราศีมีนขึ้นมาเป็นนาคบันดาลโชคลาภ หรือว่าบันดาลทรัพย์ บ่งบอกว่าชาวราศีมีนในวันนี้คุณกำลังจะได้รับเงินทองกำลังจะหยิบจับเงินทองกำลังจะโชคดีกำลังจะมีโชคลาภในวันนี้สำหรับชาวราศีมีน วันนี้นะครับชาวราศีมีนไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะจะส่งผลเล็งเกณฑ์ให้คุณมีเงินมีทองขึ้นมา คุณกำลังจะได้รับความโชคดี นะครับเอาใจช่วยชาวราศีมีนนะครับ นะครับในวันนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนักราชนะครับวันนี้ผมได้ใช้ ศาสตร์แห่งเจ้าปู่พญาศรีอนันตนาคราช หรือที่เรียกว่าไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ในการทำนายทายเกณฑ์ทั้ง12ราศีในวันนี้ นะครับในวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้คำพยากรณ์เป็นไกด์ไลน์ชีวิตเป็นเข็มทิศแนวทาง นะครับให้เราได้พบเจอสิ่งที่ดีสำหรับในวันนี้นั่นเองนะครับในวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีจะหยิบจะจับจะทำอะไรขอให้เฮงให้ปังขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและอย่าลืมนะครับติดต่อเรามาได้ที่กายะอนันต์ทุกช่องทางสำหรับวันนี้สวัสดีครับ